สวัสดีครับพระสมเด็จหมายเลขที่หนึ่งร้อยเก้าสิบครับ องค์นี้นะครับเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่หนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับเราเห็นได้ว่ากรอบกระจกนี้ลงมาบริเวณนี้ตัดอยู่ในสัดส่วน Golden Ratio นะครับใบหน้านะครับเป็นลักษณะผลมะตูมมีหูซ้ายข้างเดียว พระเกศนะครับทะลุซุ้มแบบผ้าซุ้มนะครับ แข้งสันชัดเจนนะครับบริเวณนี้สอบตรงนะครับบริเวณนี้เฉียงขึ้นเล็กน้อยนะครับพระมีลักษณะอกผายนะครับ เวลาเราดูองค์พระนะครับเราเห็นได้ว่าลักษณะนะครับ ด้านเนื้อเนี่ยนะครับมีลักษณะแกร่งนะครับผิวเนี่ยอมเหลืองนะครับด้านหลังนะครับมีลักษณะของเรียกว่าเป็นรอยกาบหมากแต่ พระที่มีความหนึกนะครับที่จะเป็นลักษณะแบบนี้ได้นะครับ เราเห็นได้ว่านะครับเนี่ยครับใบหูเนี่ยชัดเจนนะครับพระเนี่ย เป็นพระลักษณะหนึกนะครับแล้วก็ผิวนะครับ ก็มีธรรมชาติของกลุ่มที่เป็นผงเกสรน้ำว่านนะแต่เนื้อเนี่ยเวลาเราดูเนี่ยครับเนื้อเนี่ย นะครับ จะมีความ ออกใสๆนะครับแต่ว่าด้วยด้านหลังเนี่ยที่มีลักษณะรอยกาบหมากเนี่ยถือว่าพระนี่มีความหนึกมากนะครับ ที่สามารถทำเนื้อลักษณะนี้ได้และผิวเนี่ยถือว่าผิวค่อนข้างสวยนะครับแข้งสันก็ชัดมวลสารเนี่ยก็เห็นอยู่ครบนะครับแล้วก็ลักษณะพิมพ์เนี่ยถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์นะพระเนี่ยมีลักษณะเนี่ยกรอบเส้นได้เล็กๆนะครับก็เป็นลักษณะพระที่เป็นยุคปลายนะครับ